ครับในส่วนของวันนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาในเรื่องของการถอดประกอบอัลเทอร์เนเตอร์นะครับซึ่งผู้เรียนเนี่ยจะต้องเข้าใจนะครับในส่วนของขั้นตอนนะแล้วก็วิธีการในการถอดประกอบนะครับทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดการเสียหายต่อชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามคู่มือได้อย่างถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราตามกันไปดูนะครับ ครับสำหรับอัลเทอร์เนเตอร์ที่เราจะถอดกันในวันนี้นะครับก็เป็นอัลเทอร์เนเตอร์แบบ IC Regulator นะครับ ชุดนี้นะครับวันนี้เราจะมาถอดกันนะครับ จัดการกับน็อตยึดนะครับในส่วนของขั้ว บวก B นะครับแล้วก็ยึดฝาครอบด้านท้ายนะครับ ออกให้หมดนะครับ ฝาครอบนะครับ หลังจากนั้นนะครับคลายสกรูนะครับที่ใช้ยึดซองแปลงถ่าน IC Regulator และชุดแผงไดโอดลบและบวก เราจะแยกนะครับในส่วนของ IC Regulator นะครับ กรณีที่ IC Regulator เสียนะก็จะเปลี่ยนชุดนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการตรวจเช็คในใบงานต่อไปนะครับ ส่วนต่อมาก็เป็น แปลงถ่านนะครับและซองแปลงถ่านนะครับ อันนี้คือแปลงถ่านนะครับ เราก็จะสังเกตความยาวของแปลงถ่านนะครับ ว่ามีความยาวเนี่ยเหมาะสมหรือไม่นะครับ ในส่วนของใบงานก็จะบอกไว้นะครับว่าจะต้องตรวจเช็คเช่นไรนะครับอันนี้คือในชุด แปลงถ่าน ชุดไดโอดลบไดโอดบวกนะครับ จากนั้นยกชุดไดโอดลบไดโอดบวกออกมาเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดแผงไดโอดนะ ครับบวกและลบนะครับ ลูกนี้น่าจะมีการกระแทกมานะครับทำให้ เสาหลักเบี้ยวเล็กน้อยนะครับออกยากนิดนึงนะครับที่ ขั้ว B ก็เบี้ยวเล็กน้อยนะครับ ถ้ากรณีที่ไดโอดเสียนะครับเราก็จะเปลี่ยนชุดแผงไดโอดบวกและลบชุดนี้นะครับ ถอดขั้วนะครับยางหุ้มขั้วนะครับออกนะครับ หลังจากที่เรา ถอดยางหุ้มขั้วออกมานะครับ เราจะเห็นได้ว่าณ เวลานี้นะครับเราสามารถตรวจสอบวิเคราะห์ขดลวดของอัลเทอร์เนเตอร์ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นขดลวดโรเตอร์นะครับเราก็จะวัดที่ slip ring สามารถทำความสะอาด slip ring ได้นะครับขดลวดสเตเตอร์นะครับเราก็จะวัดที่ปลายสายของขดลวดสเตเตอร์ทั้ง4ปลายนะครับซึ่งในใบงานนะครับมีวิธีการตรวจสอบ อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ผู้เรียนเนี่ยนะครับทำการตรวจสอบตรวจเช็คตามใบงานที่ได้กำหนดไว้หลังจากที่เราตรวจเช็คแล้วนะครับเราก็จะประกอบ นะครับอัลเทอร์เนเตอร์นะครับก็จะย้อนขั้นตอนเดิม ใส่ชุดแผงไดโอดนะครับ ยึดสกรูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ IC Regulator นะครับติดตั้งเข้าไปนะครับ ตามตำแหน่งนะครับ นำซองแปรงถ่านนะครับ วางลงไปตามตำแหน่งนะครับแล้วก็ยึดสกรูให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นทำการปิดฝาครอบนะครับ ใส่ปลอกรองขั้วนะครับ ครับเมื่อประกอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ หลังจากที่เราถอดประกอบในทุกๆ ครั้งเนี่ย นะครับ ก่อนที่จะนำไปติดตั้งในรถยนต์เรา จะต้องเอานำไป test ตัวเปล่าก่อนนะครับ ที่เราจะเอาไปเข้า ชุดทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับ เรามาพบกับการนำอัลเทอร์เนเตอร์เข้าไปทดสอบ นะครับ ในบทเรียนต่อๆไปนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ